30 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคประชาธิปัตย์ว่า เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ นายราเมศ รัตนะเชวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์และผู้เชี่ยวชาญประจำตัวนายชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อ และอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โดยไม่ได้ระบุสาเหตุ แจ้งเพียงขอประสงค์ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ซึ่งทราบจากคนใกล้ชิดว่านายราเมศได้เข้าบรรพชาอุปสมบทแล้วที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมค่ะ โดยยังไม่มีกำหนดลาสิกขาบทสำหรับการลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ของนายราเมศได้แจ้งต่อผู้ใหญ่ที่นับถือเพียงไม่กี่คน อาทินายชวนหลีกภัย อดีตหัวหน้าพรรคขณะที่คนในพรรคและทีมงานโฆษกที่นายราเมศกำกับดูแล ต่างก็ไม่ทราบเรื่องค่ะ แต่มีการส่งไลน์แจ้งให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคได้รับทราบ ในระหว่างเดินทางไปเยี่ยมสมาชิกพรรคใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนายเฉลิมชัยกล่าวเพียงสั้นๆว่า เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ